สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงตอนนี้ก็อยู่บ้านสาวพรทิพย์พี่น้อง สาวพรทิพย์เพิ่นก็หลังจากนะมาน้ำแล้วเพิ่นก็สิเริ่มเทพื้นเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งว่ามันสิมีหยังแหน่เพิ่นสิเทพื้นนี่ว่าเพิ่นได้หยังครบหยังเนาะสิพาพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้
อืม
รายละเอียดเพิ่นเหลือหยังหยังพอหยังขาดหยังหั้นนะสาวพร
โอ้
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคน
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแพงตอนนี้กำลัง วางแผนกันอยากให้สาวพรเทพื้นเนาะ
แม่นมาคุยกันมื้อนี้ก็เรื่องเทพื้นเนาะ
ตามขั้นตอน แม่นเพราะว่าเห็นเพิ่นอัน บ่มน้ำแหละคือสิได้ที่แล้วแหละ
แม่นประมาณ
เนาะ แล้วกับมือแรกนี่ก็บ่มไว้อีกเนาะ
แม่น
ก็อยากให้สีเล็กๆเนี่ยพี่น้องเพราะว่า
โดย
อยากเห็นผลงานไวๆอยากให้เพิ่นอยู่ไวๆ
โดยอีกอย่างมันสิลงหน้าเลยได้เนาะ อีกอีกบ่นานมันสิได้ลงหน้าไผก็ยาก
ตอนนี้เฮาสิไปเบิ่งหินว่าสิพ่อบ่
ไปเบิ่งหินเนาะ พอแพงมาคุยกันกับสะพรว่าถามสะพรว่าสิเทพื้นว่าหินหลายส่ำใดเนาะเพิ่นว่าได้เหลืออยู่ก็เลยสิพามาเบิ่งว่ามันสิพอหรือบ่พอพี่น้อง หินเพิ่น ตรวจดูปลาเหมาพอบ่ บ่พอ
วันก็ยังน้อยหนึ่ง
พูดยังอยู่ผู้น้ำหลายเติบเลยได้นี่
โอ้ หลายเติบนะ
ซ้ำซ้ำซ้ำเฮาซื้อมาเฮ็ด โอ้หลายเติบแล้วนี่
แล้วก็อยู่หันนี่
ป่ะแล้วก็ไปประเมินใส่สิพอหรือบ่พอสิขาดหรือสิบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อ่ะ เนาะ
ไปเบิ่งเบิ่งนำกันพี่น้อง วางแผนกันว่าสิให้สะพรเทพื้นก่อนพี่น้อง
เบิ่งป้าเมาเบิ่งเนาะป้าเมาอัน สิพอกะได้อยู่พี่น้อง
โดย แล้วก็สิกะใส่นำกันเนาะป้าเหมาเนาะ
แม่กะน้ำการเบิ่งน้ำการเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าเว้ากันแล้วว่าสิให้เพิ่นน่ะเร่งเทพื้น เนาะ เพราะว่าอยากให้มันเดินหน้าไว อีกอย่างโอ้ป้าเหมาหลายได้หินนี่นะ
เออ
หินนี่ถือว่าโอเคแล้ว
ใช่ก็โอเคได้แบบแพง
ทรายก็โอเคแล้ว
อ่าคันแม่นบ่พอก็ยังหน่อยเนาะ
บ่บ่พอก็ยังหน่อยพี่น้อง
อ่ะเนี่ยได้ก็สิลองเบิ่งก่อนเนาะ
แม่นลองมึงก่อน
สาวแพงอันสาวพรลองเบิ่งก่อนเด้อพรเด้อ
แต่ว่าปูนนะมีอยู่ห้ากระสอบปูนแดงปูนเท
ปูนยังบ่พอเนาะ
ปูนเท
ปูนเทยัง
มีอยู่ห้า
หก
บ่พอ
กระสอบ
สอบ
หกกระสอบปะ
ปูนมีหกเอาใส่ปูนแดงมานะ
ใส่ปูนแดงและปูนเท
ใส่ปูนแดง
เออ
ปูนปูนแดงมันสอบเท่าไรประมาณ
ปลาเมาผาดปูนเขียวไปเลย
<laughs>
ร้อยกัวร้อยกว่าบาท
ร้อยเท่าไรร้อยสิบบ่หรือร้อย
แต่ปลาเมาน่ะใส่ปูนเขียว
อ๋อ
เพราะว่าปูนเทกะ
ให้เขาห่มนี่นะแหละ
ส่วนหลายกะสีเป็น ปูนเทข้านนะคันสีแดงอันนี้พืชน่ะเคี้ยวก็ได้
ได้บ่
ได้เพราะเป็นหยังปลาเมาจะเอาอย่างสั่นประหยัดงบนะพี่น้องมันรูด
อืม
กะอิงตามสะพรลื่นกันจะ
ผสมประสานกันไปก็ได้นะ
เอาใส่ผสมกับตัวนี้เนาะ
แม่นมันสิ
เอาใส่ปูนเขียว
ผสมประสานกันไป
แม่นเพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่า ถ้าสีแดงนี่เพิ่นสิเน้นข้านเพราะว่าอยากให้มันแข็ง ความความความมันคุณภาพของมันก็คือมันแข็งไว้
แม่น
สีแดงนะ
ปูนแดงมันสิแข็งโตไวกว่ากัน
แข็งโตไว้แต่แต่ปูนเขียวนี่มันสิ
เนี่ย มันสิส่ำนานกว่าซ่าน
มันสิซ่า แต่ว่าเป็นหยังมันเป็นพืชเนาะบ่แพงมันเป็นพืช
โดย เอาตามนั้นพี่น้อง
เอาตามนั้นมันสิได้ประหยัดงบลงเอาตามนั้นเนาะพร
แม่น ปูนเขียวกะจักสอบซะพอ
ปนกัน
เอาปนกัน
จักบ่ได้นับปูนเขียว
ปูนเขียวถือว่าหลายสอบเกือบพอพี่น้อง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อันทั้งเบิดที่เหลือน่ะทั้งเขียวทั้งแดงเหลือเท่าไหร่
เศร้าปลาย
สาวปลายโอ้
คือบ่ใส่ตัวน่ะไปก่อนจ้ะ
สองโตน
นั่น มันมีอยู่แล้วนี่ใส่ไปเลยเฮาเฮ็ดเฮามีแต่ปูนเขียวเฮือนเฮาน่ะ
อ่าประมาณเอาปูนเขียวบ่
เฮาบ่ได้ใส่ปูนแดงใด
เออ
หมด
มันก็คือบ่ได้เป็นหยังเนาะคือดีอยู่
เออคือดีกะก็ตามนั้นซะแหละเอาผสมกัน
เอาตามนั่นเลยมันจังสิได้แล้วไปแต่ละขั้นตอนไป
เอาผสมกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
โอ
ผสมกันเนาะ
้
เพราะว่ามันผสมกันนี่มันก็สิเฮ็ดให้แห้งไว
แม่นก็แต่แต่ถ้าอัน
กว่าเก่าอยู่ดอกเพราะว่ามันผสมปูน
เรื่องหินเรื่องทรายนี่ให้ จัดการเบิ่งก่อนเนาะถ้ามันบ่จังได้จัง
เอามาตื่ม
จังเว้ากันอีกเทื่อหนึ่ง
โดย
ทีมงานเฮาก็สิปรึกษากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
เฮ็ดไปเบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
ถ้าพร้อมมื้อใดสร้างเพิ่นพร้อมก็ให้เพิ่น นั่นแหละพี่น้องบ่าวแพงก็ปรึกษากันกับสาวพรให้หาพี่หาน้องมาช่วยกันเนาะ
แม่น โดย แม่นแม่น
หาพี่หาน้องคือพ่อนางเรื่องจั่งซี้
แม่น
หาเพิ่นมาช่วยช่วยกัน
แล้วก็หาคนในหมู่บ้านนี่เนาะมาเป็นกรรมกรว่ะ
โดย
หาเพิ่นเฮาบ่มีเนาะ ก็คือป้าเมาหานั่นแหละพี่น้องป้าเมาก็เฮ็ดก็หาเอาแนะนำสะพรจังสั้นนะ
แม่น โดย ให้หาเอาเนาะ
อืม
ค่าผู้เป็นช่างก็
แม่
จักให้เพิ่นมื้อละ
ป้าเมาให้สามร้อย
น่ะพี่น้องป้าเม้าหาคนได้ถือจ้างช่าง
โดย ให้สามร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
โดยแล้วก็หาพี่หาน้องแหล้วเนาะเพราะว่า
แม่นคันกรรมกรกะ กะอิงตามเนาะขั้นเฮาอันนั้นกะบางเถื่อป้าเมาก็ให้สอง บางเถื่อก็ให้สามสันนะพี่น้อง
แม่นเรา
ต้องแนะนำสาวพรเนาะ
โดยเราบ่มีงบเนาะเราต้องหาพี่หาน้องพี่น้อง
แม่น ต้องหาพี่หาน้อง
ต่างช่วยเหลือกันไป ก็
แม่น
หนัก หนักๆนิดหน่อยก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพิ่นไปนำเพิ่นก็คือ
แม่นก็กับข้าวหั่นแหละ
แม่นกับข้าว
เลี้ยงเพิ่นให้อิ่มเนาะเครื่องดื่มได้สาวพร
แม่น แม่น
เฮาก็สินักกับข้าวแล้วก็เครื่องดื่มเลี้ยงเพิ่น
ถ้าหาเพิ่นมาช่วยก็
แม่น ก็สิตามแผนตามนั่นแหละเนาะย่างมาทั้งที่อยู่ เฮาอยากแบบว่า เฮ็ดมันแล้วตัวใดก็อยากให้มันแล้วเป็นสัดส่วนไปเลยเนาะ
แม่นให้มันเป็นสัดเป็นส่วน
ตามที่ป้าเมาอัน ศึกษามานำสร้างเพิ่น ก็จะเอาเทพื้นก่อนจังโบกตามหลัง เพื่อว่าปูนตกเหี่ยเสียหายลงมากะเฮาส่วนขึ้นไป ตักขึ้นไปใส่งานได้
โดย โดยตักไปกอยใหม่ได้เนาะป้าเม้า
ถ้าเฮา แม่นตักก้อยใหม่ได้ ถ้าเกิดว่าเฮาไปโบกก่อนแล้วปูนตกลงขี้ดินนี่มันกะได้ถิ่ม
เป็นขี้ขี้ปูนซื่อๆ
เป็นขี้ดินเลยถิ่มเลยนะพี่น้อง อันนี้ตามสั่งเพิ่นแนะนำเนาะป้าเมาก็จำไว้เนาะ
โดย
เป็นบทเรียนพี่น้องก็เลยแนะนำให้ สาวพรนี่เทพื้นก่อน
แม่น
เนาะ ปูนนี่กาป้าเมาก้าว่า <coughs> ตอนเฮียนป้าเมานะมันสี หาคูณเจ็ดเข่งนะ อันนี้มัน หา หาเจ็ดเข่งเบิดสิบสองอันนี้นะสิประมาณ เบิ้งอันนี้ก็สามอันนี้ก็สามเป็นหก หกน่าสิประมาณสิบห้าสิบหกศอกน่าสิแล้วนะ นาง เพราะว่าของเอื้อยมันสิบสองของตัวนี่น่าสิสิบหกน่าสิลื่นบางสี่ศอก
อืม
เนาะ ความกว้างความความยาวนะของเอื้อยก็ เจ็ดเมตรครึ่ง
อ๋อถือว่าปูนนี่พอแล้วเพราะว่ามันซาวสอบ
อืมพ่อ
แต่ว่าหินกับทรายยังบ่มั่นใจเนาะพี่น้องเนาะ
ยังบ่มั่นใจ
เดี๋ยวบัดเทไปบัดลงมือเฮ็ดพี่น้องสิได้อัปเดตให้เบิ่งเนาะว่ามันขาด
แม่นแม่น
เกินส่วนใด
ขั้นขั้นบ่เก้าบ่พ่อก็คือ <laughs> สั่งจวดแล้วนะเพราะว่าสร้างเขาอันสิเอามาถอกเป็นกองเป็นกองนี่เขาสิหูนะ เขาสิหู
โดย
อ้าว บ่แพงแล้วเฮาสิบ่ได้อัน ใส่เล็กนี่บ่
เหล็กโอ้เหล็ก
เล็ก เล็กอันนั้นได้ตามนา
สารห่างๆนะ
สาร เหล็ก
เออเอาจังซี่เป็นหยังมันบ่หลายถ้าห้องจ้อนี่เฮาอันเฮ็ดห่างๆนี่ก็ได้
ซา โดย
อัน ห้องจ้ออันนี้บางคนก็บ่ได้ใส่เล็กเลยแต่ว่ากวางนั่นน่ะต้องใส่นะ
อย่ามันสุดเนาะพี่น้องอย่ามันแตก
อืมตัวกวางนะ ตัวห้องห้อมนี่
เอาอันเล็กตะนางอันแบบที่เจ้าเอาอันนี้เลยมันแพงบ่
อันของเอื้อยเรืออยู่ได้
บ่
ไปอันน่ะเอาตี้เนาะแทนทึนเอา
อืม
โดย
เพราะมันบ่หลายนี่เอาพอมาปูห้องห้องตัวนั้นนั้น
อืม
คันตัวนี้กะ เล็กเสียนตัวบ่เรือบ่เด่นนั่นน่ะ
เหล็กเส้น
เหลืออยู่
สารใส่
แม่นเอามาเอามากลางสีห่างๆแล้วก็มัด
สาร
สาน
อืมอืม
ห่างๆเอาเด่นน่ะ
เพราะว่า
ตัวนั้นน่ะ
สร้างแบบเมาเมา
สารแบบเป็นตะหน่างคือ
ฮะ
จะให้เจ้า
สุ่มนี่ได้สารห่างๆก็ได้
แล้วกัน แล้วก็เห็นบ่
ไม่คนมีเงินมันก็แน่น่ะแหละคนมีเงินเมาน่ะ
บ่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 คนมีเงินน่ะนะ อันนี้มันคนเนาะเอ้ย
เออ มัน
เว้าหาเอา
บ่มันมันเป็นสร้างคนเดียวมัน
อืม
มันบ่ได้ยากได้เพราะมันบ่แม่นติดกะโหล
เออที่ง่ายดอกที่
มันบ่แม่นติดกระเบื้อง เท่น่ะมันง่ายมันบ่ได้อันนั้นมีแต่จับระดับขึ้น เอาสร้างมาดูแลเบิ่งว่า
อันนั้นมันเว้าเรื่องคนมีเงินน่ะ
คนมีเงินเขาก็เมาแล้วเด้สิยากหยัง
อืม มีเฮาผันเนาะ
สมมติว่าให้จะได้สั่งที่พื้นนี่นะ
ไปเว้าทางเรื่องนั้นแล้วก็เว้าชนอีก
นะพี่น้องคุย
เราบ่เข้าใจนะ
จะให้ประหยัดเงินนำนะจะให้
โอ้ยแดดเนาะ อ่ะเนาะตกลงกันเอาตามน่ะเนาะสะพร
แม่
โดย
เดี๋ยวสิลงมือมือได้กะ บอกบ่าวแพงเนาะ
อืม
โดย
จังเสร็จบอกถึงป้าเมากะอิงตามเพราะว่า อิงตามความสะดวกคือว่า มือได้เท่เนาะกะสิให้ บ่าวแพงสะดวกกะมาแวะเบิ่งเนาะ มาเบิ่ง
โดย
โดย
มาเบิ่งน้ำหรือว่าป้าเมาสาวแพงสะดวกกะสิมาคือกันพี่น้อง
โดย โดย
โดย
กะมือได้เท่เนาะ กะในใจก็อยากให้ อยากให้ก่อนมัน ไปกระช่วงบุญกับคนไปบุญเนาะ หลังผู้แล
<laughs> ล้างบุญพู้นแหละ
บ่มก็ให้มันชี้กำกะมันจึงขึ้นง่าย
โดยตอนนี้กำลังบ่มอยู่พี่น้อง
โดยเพราะว่าเขาก็ไปบุญกันบุญฉลองปราสาทเรือนหิน
โดย
หากอันขนาดดินลงนี่พอดีบ่เอ่ยหรือว่าต้องเติมดินเพิ่ม
ดินนี้
อืม
ยุบลงก็เติมดิน
คันมันผลึกลงก็เติมอีกแล้วมันจะบ่เปลืองปูน
หากบ่คลึบแล้วมันอยู่โตแล้วมันจนน้ำอ่างเลยได้
อืม แน่
ให้พอดีนี่เส้นกว่า
เออเออ
มันสิบ่ได้เปลืองปูนให้อีกเส้นกว่าๆ
พอดีไปจ้ะ
ลงแห้งโพดบ่จัก
ตัวไหนอยากลงเลยเฮ้ย
ตัวใด
อยากพ่อจะตื่มอีกแล้วนี่มันหนาโพดเลยนี่
นะ คานเบิ่งคานนะคานสูงทั่ว
นั่นคานมันโผล่นะเห็นบ่ เวลาเขาเทมันก็ต้องเพียงคันคานเลยนะ
เกือบสองเส้นบ่จักค่ะ
อืมอืม
อืมเอาดินเขาอีก หาเขาเอาดินเขาอีกระบมอีก ของเวลาเขาเทพื้นมันจะต้องสวมคานจากไหนด้วยนะ
อืม
คือบอกกับพอดีคานเลย นี่ พอดีคานเลย
อืม
มันจังบเปลืองปูน
ตัวนั้นก็ลงโพดเนาะ
อืมคันนักนักเนี่ยมันเป็นเศร้าสอบพอได้นี่
ขนาดว่าสวดได้นี่นะใส่ดินถูกสวดได้นี่มันยังลง
อืม มีลายในห้องในสามห้องในสาม
อืม
บานนี้
ตัวนั้นก็สาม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 
บานในสามสามหกสิบแปดนะเห็นไหม
อืม
ห้องสิบแปดสอบทั้งเบิด
โดย
อ่าสิบแปดสอบห้าไหลเฉลี่ยห้องละสามสิบแปดสอบปูน
เผื่อเผื่อเติมอันความน้าความยังเผื่อมัน
ตัวต้องว่าวน้ำเขาน้ำตัวต้องเอาขี้ดินให้เขาเคลียร์เอาขี้ดินเขาก่อน
อืม
คันมีเวลากะ มีรถเข็นกะยุขึ้นเองมือเล็กมือหน่อย ซ้ำๆให้มันเพราะวิทย์บุญหินหินคือสิพอดีอยู่
แม่น
เอาขึ้นเองนางมันดินแถวไก่นี่แหละ
อืม
ขุดขึ้นยามเสาๆนะกับยามแรง
สวดเอาน้ำมันนี้แหละ
อืม เป็นดินทรายอะไรเอาขึ้นกะ
สะไป แล้วก็สะเข้าไปใน
แม่นดิน
โอเคพี่น้องเอาตามนี้เนาะ
ตามนั่นตามนั่นแต่ว่าที่แน่ๆคือเอาทรายเขาอีกนั่นแหละ
ปูน แม่นหลังจากสะพรเพิ่นเอาทรายเข้าสำหรับพอระดับแล้วก็สิได้เอาปูนส่วนที่เหลือหันนำมาเท
มาเทพื้น แม่น
ส่วนหินกับทรายยังบ่มั่นใจพี่น้อง
ยังบ่มั่นใจแม่
ถ้าเบิ่งถ้าชมตอนลงมือเฮ็ดเนาะ
แม่น
ว่าสิเป็นสิพอหรือบ่พอแนวใดก็สิอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
โดย
มาฮอดนี่บ่แพงก็สิขอจบคลิปเนาะจั่งใดก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะแม่ละไม้พี่อำพร แม่อนงเนาะทางสวีเดนแล้วก็หลายคู่หลายคนเนาะที่เคยเคยขอช่วยเหลือสะพรเข้ามาเนาะ
แม่น
บ่แม่นจะเป็นทางพี่ปุ้ยเนาะที่ช่วยเหลือเข้ามาก็ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะ
แม่นแหละอายุดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุข
คุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์กันเนาะ
แม่
อ่ามาฮอดบ่แพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะสบายดีสบายดี
โดยโดยสบายด
สบายดีีพี่น้อง